ลูกนี่แหละบ้านของเรา
โห ทำไมมันใหญ่อย่างนี้เนี่ยแม่
ใช่ลูก
แล้วทำไมผมถึงต้องออกมาจากบ้านตอนเด็กด้วยล่ะแม่
เดี๋ยวแม่เล่าให้ฟัง
ปุยพจมานหลานยายน่ารักจริงๆเลยอ่ะหืมหลานคนแรกของบ้านทรายทองไม่ใช่สิหลานคนที่สามสิไม่ถูก
ยายเต้ายายเต้า ซื้อขนมหน่อย
อืมงั้นเดี๋ยววางหลานตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ จะเอาอะไรล่ะมีทองหยิบทองหยอดฝอยทองมีหมดเลยอ่ะมีหมดเลยอ่ะ
อ่า เอาทองหยิบทองหยอดกับฝอยทองแล้วกัน
โอเคโอเค เฮ้ยหลานร้องอ่ะหลานร้องแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทิ้งหลานตรงนี้แหละขายของก่อนดีกว่าเอาทองหยิบทองหยอดฝอยทองเอาหมดเลยใช่ไหม
ใช่
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวใส่ถุงให้นะ ค่ะค่ะโอเคค่ะเรียบร้อยแล้ว
แป๊บนึงแล้วมันเกี่ยวกับการทำอาหาร
ดูสิ ไม่มีใครเลี้ยงลูกเราเลย ฝากยายเต้าไว้ยายเต้าก็ไม่เลี้ยง พาไปจากบ้านทรายทองดีกว่า ลูกเรื่องมันเป็นอย่างนี้แหละ
อ๋อ ลูกเริ่มเข้าใจแล้วแหละ ไปแม่
ไป
มาหาใครครับ
อ๋อ ผมพจมานบัวขาวครับ
ผมชายกลาง แห่งบ้านทรายทองครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
อ๋อ ผมจะมาขอเข้ามาในบ้านสักพักสักแป๊บหนึ่งนะครับ
อ๋อเห็นเชิญครับ
ไปแม่ ไปแปรงฟันกันนะ วันนี้ปากเหม็นมากเลยนะ
ชายน้อยเล่นตรงนี้
ไม่ครับ
เนี่ยมีแขกมาทั้งสองคนนะ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับ
อ่าคน
แม่
คนนี้ชายน้อยนะครับแห่งบ้าน
ครับ
สวัสดีครับคุณ
ทราย
ผม
ชายน้อย
ทอง
คุณชาย
อืม
โชว์สเต็ปให้เขาดูหน่อย
น้อยทำไม
นะ
โชว์สเต็ปหน่อย
สวัสดีครับ
เพลงเพลงเกาหลีสักเพลงได้ไหมครับเนี่ย
นะ
เพลงเกาหลีสักเพลง
เออไม่ไหวแล้วครับ
เพลง Sorry อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ลืมแล้วครับ
โอ้ลืมแล้วนะครับโอ้
ไม่ไหวจริงครับวันนี้ปวดหัวครับ
แล้วนี่คุณชายกลางกำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
โอ้ผมก็กำลังทำงานเกี่ยวกับธุรกิจส่งออกอะครับ
ส่งออกระดับประเทศเลยครับเนี่ย
นอกประเทศ ใช่ครับ
เออสุดยอดจริงๆนะครับเนี่ย
เอ้าคุณทนายมาพอดีเลย
ครับสวัสดีครับ
เอาเชิญนั่งก่อน
สวัสดีครับคุณ
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ทนาย
คร
ครับครับสวัสดี
ครับ
ับผม
ครับ
เฮ้ยคุณทนายกินไวน์ไหมครับนี่จากบอกดูฝรั่งเศสเลย
อ๋อไม่เป็นไรครับ
โอ้โห
นะครับ
อ๋ออ๋อตอนนี้ผมงดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ
อ๋อโอเคครับ
จริงปะคร
เพราะว่าวันนี้
ทำไมครับ
ับ
มาด้วยเรื่องของพินัยกรรมที่
หรือว่าไม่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 มีปัญญากินหรือเปล่าอ๋อโอเคครับเราเล่นนะครับ
อ๋อ วันที่ผมมาวันนี้นะครับเพราะว่าผมจะมาว่าด้วยเรื่องของพินัยกรรมของคุณปาดบัวขาวนะครับ
ในพ่อของผมใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
พ่อผมด้วย
yes นี่เป็นพินัยกรรมนะครับที่ท่านได้เขียนไว้ก่อนที่จะ เสียชีวิตลงนะครับ
โอ้ยเก่าสุดๆนะครับเนี่ย
อืม จากพินัยกรรมที่ได้ระบุไว้เนี่ยนะครับ คุณพจมานมีสิทธิ์ในบ้านทรายทองหลังนี้ทุกประการครับ ถึงแม้ว่าคุณพจมานนะครับ จะเป็นบุตรของคุณวรลักษณ์เรืองจิตแสง แล้วก็คุณปาดบัวขาวนะครับ ถึงจะไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันก็ตาม แต่ว่าคุณพจมานก็มีสิทธิ์
แม่
เท่าเทียมกับคุณนะครับ
ลูกฉันทำได้
อย่างนี้ก็เป็นน้องชายของผมคนหนึ่งเลยสิครับ
โอ้
ช่างเราลูกแม่ดีใจด้วยนะ ความดีของลูกทำให้ลูกทำมาถึงวันนี้
ลูกก็ดีใจมากจริงๆจนไม่รู้จะหาคำไหนมาอธิบายแล้ว
ลูกเป็นลูกของพ่อ
โอ้
อ่าบ้านทรายทองยินดีต้อนรับน้องๆนะครับ นี่เป็นห้องของน้องอ่ะพี่อยากให้น้องนอนห้องเนี้ย
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะ
โอ้โหวันนี้เสื้อใครครับเนี่ย
สงสัยจะเป็นคนนอนก่อนน้องแหละ
โอ้ โหใครมานอนเนี่ยอย่าให้ผมรู้ครับเนี่ยห้องผมโหสุดยอดเลยมีแอร์ด้วย
โอ้
พี่นี่คอมพิวเตอร์เหรอเนี่ยวิเปิดไฟได้ด้วยโอ้ยผมจะได้เอาอ่านหนังสือตอนคืนทุกคืน
สุดยอดเลย
สุดยอดเลยจริง
ดีใจไหมน้อง
ดีใจมากครับขอบคุณมาก
ทนายก่อนด้วยทนายก่อนด้วย
ทนายแจม
น้องสบายดีไหมเนี่ย
อ๋อวันนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็โอเคครับโอ้นั่นรูปใครครับเนี่ย
อ๋อรูปนี้เหรอครับเนี่ยก็มีหญิงใหญ่หญิงเล็กแล้วพี่ชายกลางเองแล้วก็ชายน้อยอ่ะ
แล้วทำไมไม่มีรูปผมหรือว่าอย่างที่แม่บอกใช่ไหมที่ว่าผมไม่ได้มาอยู่บ้านนี้ตั้งแต่ตอนเด็ก
อย่าเสียใจไปเลยน้องแต่วันนี้น้องก็ได้มาอยู่แล้วไง
ๆครับผม
Sorry, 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 sorry.
ชายน้อย
ฮะใครเนี่ย
ใช่ปะ
อ๋อพี่เป็นพจมานพี่จะมาอยู่ในบ้าน
ใช่ปะ
เมื่อกี้น้องร้องเพลงอะไรเนี่ยหืม
ซูเปอร์จูเนียร์ซาลี่
โอ้น้องร้องเป็นด้วยเหรอ
โอ้ยระดับนี้แล้ว
เยอรมอยส์โอเคเดี๋ยวพี่จะเข้ามาอยู่ในบ้านกับน้องนะ
จริงอ่ะ
จริง
โอ้สุโคย
โอเค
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 โอ้
น้องร้องไง
โอเคไม่ขัดว่ะ
พี่หญิงใหญ่คะ พี่หญิงใหญ่อะรู้ไหมคะว่าคุณพ่ออะมีลูกกับเมียที่ไหนก็ไม่รู้อีกตั้งคนนึงอะค่ะ
จริงนะคะ
จริงค่ะ คือแบบหญิงเล็กก็ได้ยินเขามาค่ะ ว่าวันวันนี้หรือใกล้ๆเร็วๆนี้อะค่ะ
วันนี้
ไม่รู้ค่ะ จะย้ายมาอยู่ที่บ้านทรายทองของพวกเราอะค่ะ ที่นี่อะค่ะ จริงค่ะ หญิงเล็กไม่ชอบเลยอ่ะกลัวว่าถ้ามันมาแล้วมันก็จะมาทำเป็นปัญหาให้เราอ่ะพี่หญิงใหญ่คะเราต้องร่วมมือกันเพื่อที่จะกำจัดมันออกไปนะคะ
แต่มันไม่ดีนะคะคุณเล็ก
มันแต่หญิงเล็กไม่ชอบอ่ะไม่เอาอ่ะ นี่ชายน้อย รู้ข่าวหรือยังที่จะมีคนมาอยู่บ้านเราใหม่อ่ะ ชื่อพจมานเขาจะมาอยู่ใหม่เป็นลูกของใครก็ไม่รู้ รู้ไหมชายน้อย มันจะมาแย่งความรักของคุณพ่อเราไปนะ เราต้องช่วยทำกันทุกวิถีทางเพื่อที่จะกำจัดมันออกไปจากบ้านหลังนี้เข้าใจไหม พี่หญิงเล็กอะไม่ชอบเลย มันจะมาทำลายครอบครัวของเราอ้าไม่จริง
อ้าวเป็นไงบ้างไว้ชายมีน้องคนใหม่เข้ามาในบ้านนี่หว่า
เออก็ดีว่ะ สุดยอดเลยแต่ว่ากลัวทางบ้านแม่งไม่ยอมรับว่ะ
โหก็เป็นน้องที่ห่างหายกันมาตั้งสิบปีไม่เคยเจอหน้าเลยนี่
แต่เสียอยู่อย่างเดียวอ่ะ หญิงใหญ่กับหญิงเล็กมันจะไม่ยอมรับอะดิทำไงดีวะ
โหไอ้เรื่องอย่างเงี้ยมันก็ต้องค่อยๆเปลี่ยนกันทีละนิด ไม่เห็นจะเป็นไรเลย
เออเดี๋ยวเราก็จะลองดูแล้วกัน
โหยลืมเรื่องนี้ไปก่อนดีกว่าวันเนี้ยกูเอาชนะมึงแน่ไอ้ชาย
เฮ้ยกูไม่ยอมมึงหรอก
เออนี่คุณทนายใช่ไหมเนี่ยอ๋อสวัสดีครับ
อ๋อครับสวัสดีครับคุณพจมาน
ผมอยากจะถามคุณทนายครับว่า ที่จะทำยังไงให้ ผมพิสูจน์ได้ว่าผมเป็นลูกของพ่อผมจริงๆนะครับจะมีวิธีไหนบ้าง
อืม เนี่ยครับจากพินัยกรรมแล้วเนี่ยที่คุณป่านได้เขียนไว้อะ คุณเป็นผู้รับมรดกที่ถูกต้องของบ้านทรายทองหลังนี้อย่างแน่นอนครับ
แล้วผมจะมีทางไหนบ้างครับผมไม่มีใครเชื่อผมเลย
อ๋อครับ เนี่ยคุณพจมานนะครับคุณมีทางเดียวก็คือนำผลตรวจ ดี เอ็น เอ ครับมายืนยันว่าคุณเนี่ยแหละเป็นทายาทที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ผมตรวจ ดี เอ็น เอ ใช่ไหม
ครับผม
ดีออกซี
เชิญเข้ามาครับ
สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับคุณพจมาน
อืมผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณหมอหน่อยครับ
ครับว่าอะไรครับ
ผมจะทำผมจะควรทำยังไงที่ต้องตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ระหว่างผมกับคุณพ่อว่ามันตรงกันจริงๆนะครับ
คุณจะต้องนำไปไปกลับไปนำ ประมาณว่าเศษ เส้นผมหรือว่าอวัยวะของพ่อคุณ มาให้ผมตรวจนะครับ
ต้องไปภายในเวลากี่ชั่วโมงครับ
เออคุณหามาได้เมื่อไหร่ก็เอามาให้ผมนะครับ
อ๋อครับ
แต่ว่าทางผมต้องใช้เวลาตรวจประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับ
แล้วกี่วันครับเนี่ย
เจ็ดวันครับ
กี่ชั่วโมงนะครับ
หนึ่งร้อยหกสิบแปดชั่วโมงครับ
โอ้ย
กี่นาทีคงไม่ต้องถามแล้วนะครับ
โอเคครับกำลังจะถาม
ผม
ขอโทษ โอเคครับ
ครับ
งั้นก็ขอบคุณคุณหมอมากนะครับ
ขอบคุณครับเชิญเลยครับ
โอเคครับเชิญเลยนะครับเนี่ย เชิญเลยนะครับ
เชิญเลยครับปิดประตูด้วยนะครับ
รู้สึกแปลกๆนะครับเนี่ย
หมอคุยกันอยู่ได้เพื่อนจะโดนหมากัดหัวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
เออเป็นอะไรมากหรือเปล่าครับ
โอ๊ยคุยกันอยู่ได้ใช่ไหมตายยังจะตายยังลูกยังไม่ตาย
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับ
ไม่ ทำไม ไม่มีใครยอมรับผมเลย ไม่ พ่อแม้ผมจะไม่เคยเห็นพ่อก็ตามพ่อครับ เพราะผมคนนี้ ผมจะพิสูจน์ ให้ทุกคนเห็นว่า พ่อผมคนนี้ ผมจะเป็นลูกของพ่อจริงๆอย่างแน่นอนผมจะเอาเส้นผมของคุณพ่อ ไปตรวจ ดี เอ็น เอ ให้ทุกคนรู้ว่า ผมเป็นลูกพ่อ พ่อ พ่อจ๋า
เข้ามาสิครับ
คุณหมอครับ
สวัสดีครับวันนี้คุณรีบร้อนมาทำอะไรครับ
สวัสดีครับ คือผมไม่สามารถหา เส้นผมของคุณพ่อได้ครับ
คุณหาไม่ได้เลยเหรอครับ
ครับผม
อืม ไม่เป็นไรครับหมอ หมอยังมีอีกวิธีหนึ่ง เดี๋ยวหมอจะลองติดต่อไปที่สถาบันนิติเวชเพื่อขอตัวอย่างเส้นผมหรือเยื่อบุกระพุ้งแก้มหรือว่าตัวเลือดคราบเลือดของคุณพ่อคุณมาทำการตรวจ ดี เอ็น เอ ให้นะครับ
อ๋อคือยังมีทางอีกเยอะใช่ไหมครับไม่ใช่แค่ทางเดียว
ครับผม
อ๋อครับผม
แต่ว่าจะต้องใช้เวลาในการติดต่อเข้าไปประมาณ หนึ่งหมื่นแปดสิบชั่วหนึ่งหมื่นแปดสิบนาทีนะครับ
หนึ่งหมื่นแปดสิบนาทีเชียวครับ
ครับผม
โอเคครับได้ครับ
เฮ้ย ป่านนี้ลูกพจมานของเราจะเป็นยังไงบ้างนะพ่อ
แม่
ลูก
ทำไม ผมต้องทำถึงกับพิสูจน์ให้ทุกคนรู้ว่า ผมเป็นลูกของพ่อด้วยทำไมต้องอย่างนั้นด้วย
ไม่เป็นไรหรอกลูก แม่เชื่อว่าลูกทำได้ ลูกต้องพิสูจน์ให้คนทุกคนเห็นให้ได้ว่าลูกเป็นลูกของพ่อ แล้วแม่ก็เชื่อว่าความดีของลูกจะทำให้ลูกเนี่ยผ่านพ้นมันไปได้นะ ดี เอ็น เอ ที่อยู่บนหน้าลูกก็สามารถพิสูจน์ได้แล้วว่าเนี่ยลูกพ่อลูกหนูลูกเห็นพ่อไหม พ่อลูกเนี่ยพ่อลูกเหมือนลูกมากเลยนะ
พ่อ แม่
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
เอ๊ะผลตรวจ ดี เอ็น เอ ของคุณพจมานออกแล้วนี่นะ โทรไปบอกคุณพจมานดีกว่า
อืม เราไม่เรานี่มันหล่อจริงเว้ย ใครโทรมาวะเนี่ย ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับนั่นคุณพจมานหรือเปล่าครับ
หมอคุณหมอเหรอครับ ฮะ ตรวจสอบได้จริงเหรอครับเนี่ย จริงเหรอครับ ขอบคุณมากครับคุณหมอ ดีใจมากเลยจริงๆขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ จุ๊บจุ๊บ เย้ ทุกคนจะได้รู้ว่าผมเป็นลูกของพ่อจริงๆเย้ ขอบคุณมาก ขอบคุณครับหมอ ต้องขอบคุณคุณทนายจริงๆนะครับเนี่ยถ้าไม่ได้คุณทนายผมคงไม่มีวันนี้แน่นอน
อืมไม่เป็นไรหรอกครับคือไอ้ชายมันก็เป็นเพื่อนของผมอยู่แล้วยิ่งคุณเป็นน้องชายเขาเนี่ยผมยิ่งต้องช่วยเลยครับ
ขอบคุณมากจริงครับเนี่ย ซึ้งมากเลยครับโอ้ย โอเคครับ
ครับขอบคุณที่ได้ร่วมงานนะครับ
เจอกันเมื่อชาติต้องการนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ และอย่าลืมนะครับสปอนเซอร์ของเรานะครับบ้านคุณปราดบัวขาวและคุณจุลลักษณ์นะครับ
สำหรับรายชื่อนักแสดงนะครับ พจมาน พิชยะบัวขาว ชายกลาง คณินทรงอธิกมาศ หญิงใหญ่ ปรินดา ศิวลีพันธ์ หญิงเล็ก สุชานันท์ มหาพรหมวรรณ ชายน้อย วัฒธิกร แสงอรุณ แม่ วรรักษ์ รสมนตรี ยายเต้า ชนะสอนมีรอด คุณหมอ วิทยวัฒน์ สินสกุลเลิศ และคนสุดท้ายนะครับ ทนายสุดหล่อ ธนิตแดงมาศครับ
ขอบคุณสถานที่ดีๆ จากบ้านบัวขาว หมู่บ้านนันทวัน ลำดับภาพโดย ปรินดา ศรีวลีพันธ์ กำกับการแสดงโดย ชนะสรมีรอด เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายโดย พิชยะบัวขาวค่ะ